การเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.5 หน้าที่ 68 ข้อ 1 กำพลมีที่ดิน 18.5 ไร่ แบ่งขาย 15 แปลง แปลงละ 0.75 ไร่ กำพลมีที่ดินกี่ไร่ สิ่งที่นักเรียนต้องหานะคะคือประโยคสัญลักษณ์และคำตอบ ประโยคสัญลักษณ์คือประโยค คณิตศาสตร์แบบง่ายๆนะคะ ที่ทำให้เราเข้าใจโจทย์แบบย่อๆนั่นเอง เข้าใจวิธีคิดแบบย่อนะคะ มาดูวิเคราะห์โจทย์กันว่าโจทย์ข้อนี้เราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบไหนนะคะ กำพลมีที่ดิน 18.5 ไร่ แบ่งขาย ขายไปแสดงว่าลดลงหรือเพิ่มขึ้นคะ ลดลง ลดลงแสดงว่าต้องเป็นลบแน่นอนตรงนี้ นะคะ ต้องเอาเป็นลบออก แบ่งขาย ขายไปเท่าไหร่คะ 15 แปลง 15 แปลง แต่ขายไปแปลงละ 0.75 ไร่ แสดงว่าแบ่งขายเนี่ย 15 แปลง แปลงละเท่านี้ไร่ ต้องเอามาคูณนะคะ ต้องเอา จำนวนแปลงคูณด้วย แปลงละเท่าไหร่ แปลงละ 7.5 ไร่ เราก็จะได้จำนวนที่ดินทั้งหมดที่เราขาย ดังนั้นกำพลจะเหลือที่ดินกี่ไร่ วิธีคิดคือ นำที่ดินที่กำพลมีทั้งหมดไปลบด้วยที่ดินที่กำพลนำไปขายนะคะ ดังนั้นจึงได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 18.5 ลบด้วยวงเล็บเปิด 15 คูณ 0.75 เท่ากับ นักเรียนก็คิดเลขออกมานะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ครูแอบทดตรงนี้ละกัน 0.75 ใส่จุดตรงนี้นะคะ คูณเท่าไหร่คะ คูณ 15 5คูณ5เท่าไหร่คะนักเรียน 25 ใส่ 5 ทด 2 5 7 3 5 ทด 2 เป็น 37 ใส่ 7 ทด 3 ต่อไป 5คูณ0ได้ 0 ทด 3 ได้ 3 อันนี้บรรทัดแรกยังไม่ต้องทำอะไร ต่อไปใส่ 0 ขั้นไว้ตัวหนึ่งเพราะว่ามี 2 ตำแหน่งนะคะ ต่อไป 1คูณ5ได้ 5 1คูณ7ได้ 7 1คูณ0ได้ 0 แล้วนำ2บรรทัดนี้มาบวกกันก่อนนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายก็จะได้เป็น5บวก0ได้ 5 7บวก5เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5บวก7เป็น 10 ทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 0บวก1เป็น 1เรียบร้อยคำตอบสุดท้าย ทีนี้กลับมาดูค่ะว่าทศนิยมมีกี่ตำแหน่งคะ มีทศนิยมมี 2 ตำแหน่งนะคะ มีเลขหลังจุด 2 ตัวดังนั้นเราต้องนับ 1 2 จุดให้มีเลขหลังจุด 2 ตัวได้ 11.25 นั่นเอง แล้วเราก็นำ 18.5 มาลบกับ 11.25 เราก็จะได้เท่าไหร่คะ 7.25 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็ตอบนะคะ โดยการตอบนักเรียนต้องตอบโดยทวนคำถาม ดังนั้นเราจะตอบว่ากำพลเหลือที่ดิน 7.25 ไร่ค่ะ ต่อไปข้อ 2 นุสราซื้อข้าวเหนียวปิ้ง 5 ชิ้น ราคาชิ้นละ 10.50 บาท ให้เงินคนขายไป 100 บาท นุสราได้รับเงินทอนเท่าไร ประโยคสัญลักษณ์นะคะ หรือวิธีคิดแบบย่อนั่นเอง ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย เราต้องหาเงินทอนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องนำเงินทั้งหมดที่ลูกค้าจ่ายมาใช่ไหมคะ ลบด้วยราคาของทั้งหมดก็จะได้เป็นเงินทอน ทีนี้ นุสราซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมา 5 ชิ้น ทั้งหมดมี 5 ชิ้น ราคาชิ้นละเท่านี้ แสดงว่านุสราต้องจ่ายเงินค่าข้าวเหนียวปิ้งเท่าไหร่คะ ต้องนำจำนวนชิ้นมาคูณกับราคาต่อชิ้นใช่ไหมคะ เราก็จะได้จำนวนเงินทั้งหมดที่นุสราต้องจ่าย จากนั้นให้เงินคนขายไป 100 บาท แสดงว่าต้องนำ 100 มาลบกับเงินที่จ่ายไปทั้งหมด ก็จะได้เป็นเงินทอน จึงได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 100 ลบ วงเล็บเปิด 5 คูณ 10.50 วงเล็บปิด เท่ากับ คิดเลขมาแล้วนะคะ ได้ 47.50 การเขียนประโยคสัญลักษณ์ไม่ต้องเขียนหน่วยด้านหลังนะคะ นักเรียนลองคิดเลขก่อนนะ แล้วนักเรียนก็ใส่คำตอบด้านหลัง ไหนเรามาลองคิดกันดูสิคะ 10 คิดในวงเล็บก่อนนะ 10.50 คูณ 5 5คูณ0ได้0 5คูณ5ได้25ใส่5ทด2 5คูณ0ได้0ทด2ได้2นะคะ5คูณ1เป็น5ได้52ทีนี้5 2 5 0ทีนี้ทศนิยมตรงนี้มี2ตำแหน่งคำตอบก็ต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเหมือนกันค่ะ ใส่จุดแล้วมีเลขหลังจุด2ตัวแบบนี้ ต่อไปนี่ในวงเล็บเราได้แล้ว 52.50 ต่อไปเอา100ตั้ง แล้วลบด้วย 52.50 ค่ะ100 ลบ52เขียนเลขให้ตรงหลักนะนักเรียน 52.50 อ้าวทำไงดี100ไม่มีจุดถ้า100ไม่มีทศนิยมด้านหลังทำไงคะเราเติมเองได้ค่ะ เติมไปเป็น0 0ด้านหลัง แบบนี้0ลบ0ได้0 0ลบ5ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต้องยืมยืมต่อไปเรื่อยๆตรงนี้1 1จะเหลือ0ตรงนี้0จะเป็น10ใช่ไหมคะ10แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้ก็จะยืมไปอีกก็จะเหลือ9อันนี้ก็เป็น10 10ก็จะยืมโดนยืมไปอีกอันนี้ก็จะเหลือ9ส่วนอันนี้ก็จะเป็น10 10ลบ5เหลือ5หลักการทศนิยมค่ะ การลบทศนิยมใส่จุดให้ตรงกันนะคะมี2ตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องเป็น2ตำแหน่งเหมือนกันต่อไป9ลบ2เหลืออะไรคะ เหลือ7และ9ลบ5เหลือ4คำตอบสุดท้ายตรงไหมคะตรงกับเฉลยไหมตรงถูกต้องนะคะ 47.50 บาท เมื่อได้คำตอบที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนตอบโดยการทวนคำถามด้วยนะคะ ตอบนุสราได้รับเงินทอน 47.50 บาทค่ะ ข้อ 3 ภัทราทำน้ำส้มคั้นได้3เหยือกปริมาณเหยือกละ 2.5 ลิตร บรรจุใส่ขวดขนาดเท่ากันได้30ขวดพอดี น้ำส้มคั้นมีปริมาณขวดละเท่าไหร่ วิธี คิดแบบย่อนะคะประโยคสัญลักษณ์ทำยังไงเอ่ย มาดูโจทย์ก่อนค่ะ โจทย์บอกว่าทำน้ำส้มคั้นได้3เหยือกเหยือกละเท่านี้ แสดงว่าภัทราทำน้ำส้มคั้นทั้งหมดเท่าไหร่คะต้องนำจำนวนเหยือกมาคูณกับปริมาณต่อเหยือกตรงนี้ เมื่อคูณกันแล้วก็จะได้ปริมาณน้ำส้มทั้งหมดนะคะต่อไปบรรจุใส่ขวดเท่ากันก็คือแบ่งเท่าๆกันได้30ขวดพอดี การแบ่งเท่าๆกันออกมา แบ่งให้ได้เท่าๆกัน แบ่งนี่ลดลงเท่าๆกันใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องคูณหรือหารคะ ต้องนำมาหารนั่นเองมาแบ่งนะคะ ก็คือการหาร แบ่งเท่าๆกันคือการหารนะคะ หารด้วย 30 ก็จะได้ปริมาณต่อขวด ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ดังนี้นะคะ 3 คูณ 2.5 จากนั้นนับไปหารอีก 30 นะคะ จะได้ 0.25 ทีนี้ครูพานักเรียนมาแสดงวิธีทำว่าได้ 0.25 จริงหรือไม่นะคะก่อนอื่นทำในวงเล็บก่อน 2.5 คูณ 3 นะคะมา 3 คูณ 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 ต่อไป 3 คูณ 2 เป็น 6 ทด 1 เป็น 7ในวงเล็บได้และ 7.5 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ต่อไปนำ 7.5 มาหารกับ 30 หารยาวแล้วกันนะ ตั้งหาร 7.5 เอาไว้ด้านในนะคะ 7.5 เป็นตัวตั้งไว้ด้านใน หารด้วย 30 30 มาที่หลังเอาไว้ด้านนอกทีนี้ 30 เกิน 7 ไหมคะ เกินแน่นอน งั้นเราใส่ 0 ขั้นไว้ก่อน เจอจุดใส่จุดให้ตรงกันค่ะ ต่อไป 30 คูณอะไรไม่เกิน 70 คะ 30 คูณ 2 ได้ 60 75 ลบ 60 เหลือ 15 เลขหมดแล้วทำไงดีคะ เติม 0 ค่ะ แล้วก็ดึง 0 ลงมา 30 คูณอะไรไม่เกิน 150 คะ 30 คูณ 5 ได้ 150 พอดีนะคะ ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นข้อนี้ ตอบ 0.25 ถูกต้องแล้วค่ะทีนี้เรามาตอบกันนะคะ โดยการทวนคำถาม ดังนั้นคำตอบคือ น้ำส้มคั้นมีปริมาณขวดละ 0.25 ลิตรค่ะครูพาทำ3ข้อนะคะ ส่วนอีก2ข้อเดี๋ยวนักเรียนลองทำเองนะคะ